สวัสดีค่ะ วันนี้ครูตุ้มมารีวิวหนังสือภาษาจิตเพื่อสุขภาพ วิธีการโปรแกรมจิตเพื่อสุขภาพที่ดี ผู้เขียนโดยพันโทอนันต์ชินบุตร จากสำนักพิมพ์ Powerful Life คุณอาจจะเคยได้ยินคำว่าจิตสั่งการอย่างไรกายก็เป็นไปอย่างนั้น ซึ่งคำกล่าวนี้ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วว่าเป็นจริง เพราะว่าจิตใจของคนเรามีความสัมพันธ์กับระบบภายในร่างกาย ซึ่งไม่สามารถแยกออกจากกันได้ เมื่อจิตใจเราเป็นเช่นไร มันก็จะส่งผลกระทบต่อร่างกายโดยตรง ซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะส่งผลถึงสุขภาพของเราด้วยนะคะ ลองคิดดูว่าเวลาเราเครียดๆอ่ะ เราจะรู้สึกบางคนก็อาจจะปวดท้อง บางคนก็จะปวดหัว นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ซึ่งถ้าเราฝึกในการควบคุมความคิดและจิตใจให้อยู่ในสภาวะที่ไม่เครียด หรือวิตกกันเกินไปเนี่ย มันจะทำให้เราอ่ะมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงได้นะคะ ไม่ว่าเราจะรวยหรือจนการมีสุขภาพที่ดีเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญอันดับหนึ่งเลย เพราะว่าการมีสุขภาพดีเนี่ยย่อมพาให้เราไปทำอะไรได้มากมายหลายอย่างนะคะ การมีสุขภาพที่ดีมันไม่ได้เป็นเรื่องของร่างกายเท่านั้น แต่มันอาจจะเป็นเรื่องของทางด้านจิตใจด้วย เพราะเมื่อเราเกิดสภาวะเครียดเนี่ย มันก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยหลั่งสารต่างๆ ทำให้เกิดภาวะผิดปกติขึ้นมา ซึ่งส่งผลกระทบต่อจิตใจเรา ทำให้เราเกิดความกังวล เครียด หดหู่ อาการตกใจ ดังนั้นการดูแลสุขภาพจิตใจก็เป็นความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าการดูแลสุขภาพร่างกายด้วยเช่นกัน ในหนังสือเล่มนี้จะมีการกล่าวถึงจิตใจเราแบ่งออกเป็นสองส่วนก็คือจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกนะคะ ถ้าเปรียบกับรถยนต์จิตสำนึกก็จะประกอบด้วยคนขับพวงมาลัย เกียร์และคลัตช์ แป้นคันเร่ง ส่วนจิตใต้สำนึกก็จะเปรียบได้กับเครื่องยนต์กลไกตลอดจนเชื้อเพลิงที่ปฏิบัติตามการสั่งการจากระบบบังคับรถยนต์ จิตสำนึกจึงมีความสำคัญในการบังคับทิศทางและความเร็วของชีวิต ส่วนจิตใต้สำนึกก็จะเป็นตัวตอบสนองที่จะทำให้ได้สมบูรณ์แบบตามที่จิตสำนึกสั่งการ ถึงแม้ว่าระบบบังคับรถยนต์จะมีความสมบูรณ์แบบ แต่ถ้าหากว่ามีบางส่วนที่ชำรุดบกพร่อง ก็จะสามารถทำให้การปฏิบัติการนั้นทำได้ไม่สำเร็จ ดังนั้นเราจึงต้องมีการทำนุบำรุงดูแลจิตใต้สำนึกให้มีความสำคัญอย่างยิ่งยวด เพราะจิตใต้สำนึกเป็นตัวบันทึกข้อมูลจำนวนมากมาย ผ่านเข้าทางตาหูจมูกลิ้นกายนะคะ แล้วก็แปลงไปเป็นภาษาสมอง เช่น ตาแปลงเป็นรูปภาพ หูแปลงเป็นข้อมูลเสียง จมูกแปลงเป็นกลิ่น ลิ้นแปลงเป็นรสชาติ กายก็แปลงเป็นความรู้สึกสัมผัสนะคะ เมื่อมีการแปลงข้อมูลแล้วก็จะส่งข้อมูลเหล่านี้ไปยังสมอง แล้วก็มีการโปรแกรมขึ้นมาเป็นความเชื่อขึ้นมานะคะ ถ้าเราเชื่อว่าสิ่งนี้มันจริง มันก็จะส่งผลไปอย่างรวดเร็ว ทำให้ความเชื่อนั้นแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็โปรแกรมไปยังเป็นการปฏิบัติ ซึ่งมันจะทำให้เกิดสภาวะของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ บางคนก็จะตอบโต้ปฏิกิริยาอย่างรวดเร็ว บางคนก็จะตอบโต้อย่างเงียบสงบ หรือแม้กระทั่งการโปรแกรมสุขภาพของเรา เช่นเราได้ยินคำว่า หน้าเธอซีดจังเลย แสดงว่าเธอเริ่มจะสุขภาพไม่ดีแล้ว ในแวบแรกเราก็คงเริ่มรู้สึกว่า เออ เราคงจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ ดังนั้นคำพูดจึงมีส่วนสำคัญในการที่ทำให้เรามีสุขภาพดีหรือไม่ดีขึ้นได้ เพราะเริ่มจากความเชื่อ ในทางด้านวิทยาศาสตร์แล้วได้มีการรักษาสุขภาพโดยใช้วิธีการโปรแกรมจิต หรือที่เรียกว่า เอ็น แอล พี ซึ่งมาจากคำว่า Neuro Linguistic Programming หรือการด้วยภาษาจิตประสาทนะคะ การโปรแกรมในมุมมองของ เอ็น แอล พี นั้นเป็นหลักการที่เรานำไปปฏิบัติไม่ใช่อยู่เพียงแค่ความคิดและคำพูดเท่านั้น คุณต้องมีความเชื่อว่าคุณมีสุขภาพดีเพียงใด ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนความเชื่อในทางที่ด้านลบ เราให้ถามคำถามกับตัวเองว่า ความเชื่อนี้ทำอะไรต่อความเชื่อของฉัน มันส่งเสริมสุขภาพของฉันให้ดีขึ้นหรือเปล่า ฉันกำลังทำอะไรจากความเชื่อนี้ที่ทำให้สุขภาพของฉันเสียหาย และความเชื่อนี้จะช่วยฉันได้อย่างไร และถ้ามันมีความเชื่อเก่าที่มันมาทำลาย ความเชื่อใหม่ของเรา เราก็ให้ถามตัวเราเองว่า ฉันควรเชื่ออะไร สุขภาพของฉันจะดีขึ้น หากฉันเชื่อตามความเชื่อใหม่นี้อย่างไร สุขภาพของฉันอาจจะแย่ลงตามความเชื่อใหม่นี้อย่างไร และด้วยความเชื่อเก่าของฉัน อะไรที่ดีที่สุด ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับฉันบ้าง ด้วยความเชื่อใหม่ของฉัน อะไรที่ดีที่สุด ซึ่งอาจเกิดขึ้นกับฉันบ้าง อะไรอาจทำให้ฉันหยุดเชื่อความเชื่อใหม่นี้ได้บ้าง มีอะไรในชีวิตปัจจุบันของฉัน ที่เป็นไปตามความเชื่อใหม่นี้อยู่แล้วบ้าง ตัวอย่างที่เกี่ยวกับความเชื่อก็เช่น คุณลุงคุณป้าที่ชอบให้คุณหมอฉีดยา เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าฉีดยาแล้วมันจะหายเร็วกว่าปกติ จะ ก็เลยขยันขยอให้คุณหมอฉีด แต่เมื่อคุณหมอทนการรบเร้าไม่ไหว คุณหมอก็ได้ฉีดให้ แล้วไม่แล้วไม่ทันไรก็คุณลุงคุณป้านั้นก็มีอาการดีขึ้น แต่ในความเป็นจริงแล้วคุณหมอนั้นอาจจะมีการรักษาโดยลักษณะพลาซิโบ ก็คือใช้น้ำกลั่นฉีดเข้าไปเท่านั้นเอง การรักษาแบบพลาซิโบนั้นคือ การที่เราบอกกับคนไข้ว่า ถ้าได้ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วจะทำให้คนไข้มีอาการดีขึ้น ทั้งๆที่อาจจะไม่ใช่ ผลิตภัณฑ์หรือเป็นยาจริงก็ได้ ซึ่งอาจจะมีประโยชน์ ในทางด้านการแพทย์ ถ้าผู้ ที่ใช้ยาหรือผู้ที่เข้ารับการรักษาแบบพลาซิโบมีความเชื่ออย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้า ผู้ที่รับการรักษานั้น ไม่มีความเชื่อก็จะไม่เกิดผลประโยชน์ ในการใช้ภาษาจิตรักษาสุขภาพนั้น เราต้องมีการคิดในเชิงบวก เช่น บางคนมองชีวิตคือเกม ก็จะทำให้คนนั้นคิดว่าเขาจะต้องเล่นเกมไปตลอด แต่ถ้าบางคนมองว่าชีวิตนี้เหมือนกลีบกุหลาบ คนนี้ก็จะมองด้วยความสวยงามและความหอมชื่น ในขณะเดียวกันบาง บางคนจะมองว่าชีวิตนี้คือความทุกข์ คนคนนี้ก็จะมองเห็นว่าชีวิตเขามีทุกข์อยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเราควรที่จะต้องเปลี่ยนแปลงความคิดของเราใหม่ ดูแล จิตใจเราให้แจ่มใส สดชื่นเบิกบานตลอดเวลา ในขณะเดียวกัน ก็ออกกำลังกาย ดูแลในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ เพราะ ร่างกายเราไม่ใช่จักร ถ้าเราสร้างร่างกายของเราให้แข็งแรง สดชื่นตลอดเวลา